ตลาดคริปโตช่วงนี้เนี่ยมันดูแย่ไปหมดเลย แล้วเราควรจะช้อนตอนไหนล่ะ วันนี้นะครับโบจะมาพูดถึง 5 สิ่งที่โบใช้ในการตัดสินใจสำหรับการช้อนเหรียญต่างๆนะฮะ งั้นทั้ง 5 สิ่งนี้คืออะไร เราไปชมกันเลย สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo แล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโบจะมาพูดถึงมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับวิธีการรับมือของโบนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องช้อนเนี่ยโบมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะช้อนหักกันเป็นแถวนะฮะ เพราะว่าทุกๆคนคงจะคุ้นเคยกับสภาวะตลาดที่ว่ามันกลับตัวกันเร็วใช่ไหมฮะ แต่อยากจะบอกนิดนึงว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะฮะ เพียงแต่จะเป็นการพูดถึงมุมมองต่างๆ ของโบเท่านั้นนะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือสภาวะตลาดตอนนี้ดูแย่มากเนาะ โบมั่นใจว่าโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยตกใจแน่นอนฮะ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นการดิ่งของราคาที่รุนแรงนะ ถ้าให้พูดง่ายๆเนี่ยมันดิ่งลงมาถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ จากยอด all time high เนี่ยถามว่าเยอะไหมมันเยอะครับ แล้วถามว่าปกติไหม <laughs> มันก็ปกติครับ คือเจ้า Bitcoin เนี่ยการที่มันดิ่งอย่างนี้เนี่ยในมุมมองคนที่เคยเจอมาเนี่ยครับมันเป็นปกติครับ และนี่ก็คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้มือเก่าบางท่านรวมถึงโบ้ด้วยตกรถครับ เพราะว่าเราจำภาพเหตุการณ์พวกนี้ติดตาไงฮะ เราจึงไม่ได้เข้าตั้งแต่ตอนที่bull run เริ่มหรือว่าไม่ได้เข้าตั้งแต่ต้นปีขนาดนั้น เราไม่ได้ all in ไปนึกออกไหมครับ คราวนี้เนี่ยหลังจากที่ทุกคนเห็นแล้วว่าตลาดมันสามารถ crash ได้รวดเร็วขนาดนี้เนี่ย โบอยากจะบอกว่าเราก็ควรจะเตรียมตัวแล้วก็ระมัดระวังอยู่เสมอเนาะ เพราะจากประสบการณ์ส่วนตัวของโบเนี่ยโบเคยเจอรุนแรงถามว่าตอน 2018 รุนแรงไหมรุนแรงฮะ แต่มันมีเวลาเตรียมตัว มันมีสัญญาณว่ามันจะร่วงอะฮะ ส่วนในตัวที่รุนแรงที่สุดที่เป็นประสบการณ์ที่ทำให้โบรอดจากการ crash ครั้งนี้นะฮะ ก็คือตอนโควิด crash ครับ ตอนนั้นเนี่ยถามว่าดิ่งแรงไหมแรงมากแล้วก็เร็วมากฮะ ภายใน 3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเนี่ยฮะ ราคาหล่นประมาณ 70-80%นะฮะ จาก 9,000 ดอลลาร์จำได้เลยว่าเจ้า Bitcoin เนี่ยราคาร่วงจาก 9,000 ลงไป 3,000 เพื่อนโบอะไรก็คือโทรมากันกระหน่ำเลย บอกว่า0ดอลแน่ๆ0ดอลแน่ๆ แต่ว่าตอนนั้นที่โบทำเนี่ยทำอะไรไม่ได้ฮะ พอร์ตแตกครับ <laughs> โอเค อ่ะ ไหนๆก็เกริ่นพูดถึงประสบการณ์มาแล้วเนาะ เรามาดูกันบ้างว่าการที่เราจะเริ่มช้อนเนี่ยมือใหม่ควรจะเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกที่โบอยากจะพูดเลยก็คือแนวรับแนวต้านครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยถามว่าสำคัญไหมโคตรครับไอเหตุการณ์ทั้งนี้ที่มันหล่นเนี่ยนอกเหนือจากจะมีข่าวร้ายแล้วเนี่ยโบอยากจะบอกว่ามันทะลุทุกแนวรับเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เห็นโพสต์โบเนี่ยเดี๋ยวโบจะแปะลิงก์เอาไว้เนาะโบทำสรุปแนวรับที่แหกไปในช่วง 1-2 อาทิตย์ที่ผ่านมาให้ดูแล้วครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีการที่คุณจะมองหาแนวรับแนวต้านเนี่ยก็ง่ายๆเลย อยากจะให้ทุกคนมาใช้เจ้า Trading View นะฮะเพราะว่ามันเป๊ะ <laughs> กว่าการที่คุณไปใช้ indicator บนเจ้าเว็บ Exchange ต่างๆ เช่น Binance อ่ะวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆ เอาเป็นว่าวันนี้จะไม่สอนการติดตั้งหรอก ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเป็นพิเศษเนาะ อยากจะให้ทุกคนลองไปทำการบ้านกันเอง ถ้าต้องการจะให้โบสอน เดี๋ยวรบกวนว่าให้คอมเมนต์ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวจะทำแน่นอนถ้ามีคนสงสัยเยอะๆ เริ่มแรกเลยคือเราต้องรู้จักกับแนวรับแนวต้านครับ ไอ R3 R2 R1 เนี่ยนี่คือ indicator ตัวหนึ่งที่โบใช้สำหรับการเป็นแนวรับแนวต้านเนาะมันจะเรียกว่า Fibonacci Pivot Point ซึ่งตัวเนี้ยโบอ่ะคุ้นเคยกับมันโบเลยใช้แล้วกันเนาะถ้าใครอยากจะทดลองใช้ดูก็ไปลองได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตลาดเนี่ยเคารพเจ้าแนวรับแนวต้านนี้มาก เมื่อวันก่อนที่ดิ่งลงไปแรงๆเนี่ยหล่นลงไปถึงแนวรับตัวที่ 1 รายปีนะฮะทะลุ 3 กับ 2 หมดเลยอ่ะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไง หลังจากที่เราเห็นว่ามัน break trend ทุกอย่างแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของคลิปนี้คือการช้อนเนาะเราจะไม่มาพูดถึงว่าตอนนั้นเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง การช้อนครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือว่าเราต้องมองหาแนวรับแนวต้านใช่ไหมเราก็เริ่มจากการที่มองเทรนด์ให้ออกเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวโบจะขอปิดแนวรับแนวต้านนี้ก่อนเนาะมองภาพใหญ่ๆกว้างๆเลยเนาะ เริ่มจากการตีเส้นง่ายๆก่อน เขาหล่นลงมาถึงตรงนี้ทำไมถึงหล่นลงมาตรงนี้ล่ะ คุณก็ลองตีกราฟกลับไปดูนะ โอเค เริ่มจากการหาสาเหตุก่อน คุณจะมองเห็นว่านี่เป็นแนวรับเก่าของตอนต้นปีเนาะ ตอนที่ว่าเจ้า Bitcoin เนี่ย crash หล่นลงมาประมาณ 30%เนี่ย นี่เป็นแนวรับเก่าเขาเนาะ หลังจากที่คุณเจอแนวรับเก่าแล้วเนี่ย คุณก็ลองมาหาแนวต้านเก่าด้วยนะครับ มันเป็นประโยชน์จริงๆ โอเค พอคุณได้แนวต้านเก่าแล้วเนี่ย คุณก็ลองดูว่ามันตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไหม โบซูมเข้ามาเนี่ย เราจะเริ่มเห็นเนาะว่า เฮ้ย มันดูชนแนวต้านเดิมอะคราวนี้เราก็เห็นเลยนะว่านี่น่าจะเป็น confirm ว่าเป็นแนวต้านจริงๆ เพราะว่านั่นเป็นแนวต้านยอดเก่า แล้วนี่ก็ยังเป็นแนวต้านยอดใหม่อีก แปลว่ามันต้องมีอะไรอยู่ตรงนั้นแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับตรงนี้ เท่าที่เราเห็นเนี่ย พอราคาร่วงผ่านจุดนี้เนี่ย มันดิ่งลงเลยเห็นไหมครับ ไม่มีการ retest หรืออะไรทั้งสิ้น แปลว่ามันถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญมาก พอพ้นปุ๊บ ในมุมมองโบ้นะ หลายๆ คนคงจะตั้ง stop loss ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นบอทหรืออะไรก็ตาม ตั้งแน่นอน หล่นแบบดิ่งทันที แล้วเขาก็ดันหล่นดิ่งไปอยู่ตรงข้างล่างสุดนะฮะ ก็คือแนวรับเก่า แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยแนวรับเก่าตรงนี้เนี่ยก็คือแนวรับรายปีเนาะ อยากจะให้เข้าใจว่ามันเป็นแนวรับที่ใหญ่มากๆ โอเค หลังจากที่เรา confirm แล้วเนี่ยว่าตรงนี้คือแนวรับแนวต้านจริงๆเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือแบ่งไม้เข้าครับ คุณอย่าไป all in นะฮะ เพราะว่าการที่ all in เนี่ย คุณไม่รู้ว่ามันจะร่วงขนาดไหนต่อ เข้าใจไหมครับ อ่ะ ลองนึกภาพง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดบังเอิญว่าคุณมองเห็นว่า เอ้ย ตรงนี้ต้องเป็นเทรนด์แน่เลย ตรงนี้มันต้องแบบ มันต้องเด้งแน่ๆ แล้วคุณไป all in เนี่ย เกิดอะไรขึ้นฮะ ดอยสิครับ เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราวางแผนนะเราก็ต้องวางเผื่อไว้ด้วยว่ามันอาจจะผิดพลาดเนาะ แปลว่าเราต้องเหลือเงินไว้เข้าด้วย คุณไม่ควรที่จะ all in เห็นไหมฮะ เพราะถ้าเกิดคุณ all in ใน channel นั้นเนี่ย แน่นอนว่าคุณดอย <laughs> นึกออกไหมฮะ แล้วพอหล่นลงไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะทำใจได้หรือเปล่า ถ้าคุณถือไว้เนี่ย ราคาหล่นลงมาตั้ง 38%คือจิตใจคุณจะแข็งแกร่งพอที่จะโฮไว้หรือเปล่าฮะ แล้วคุณนึกดูว่า 38% เนี่ยคือโอกาสที่คุณพลาดไปนะถ้าคุณ all in เนี่ยถ้าคุณบังเอิญเก่งแล้วก็มองเห็นว่าแนวรับอยู่ตรงนั้นแล้วคุณได้ซื้อตั้งแต่ข้างใต้เลยเนี่ยคุณจะได้เงินเด้งขึ้นมาทันทีง่ายๆประมาณ 40% อ่ะคุณลองนึกดูว่าคุณจะพลาดโอกาสแบบนี้ถ้าคุณ all in เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนแบ่งไม้เข้านะฮะแม้ว่าสภาพตลาดตอนนี้มันจะเริ่มดูดีขึ้นจากวันก่อนแต่ในมุมมองโบ้นะมันก็ยังดูไม่ดีขนาดนั้นครับโอเคเนาะมันมีอีกหลายวิธีที่เราจะเข้าได้นั่นก็คือแบ่งไม้เข้าไปเรื่อยๆฮะเห็นราคาไหนเราพอใจแบ่งไม้เนาะโอเค มาถึงข้อ 3 แล้วฮะ ข้อ 3 ก็คือ stop loss ครับ stop loss เนี่ยสำคัญมากๆ หลังจากที่เราแบ่งไม้เข้าไปเนี่ย เราควรจะมี stop loss แล้วก็เราควรจะทำตามวินัยเนาะ เดี๋ยวโบจะให้ดูง่ายๆเลยแล้วกัน ตรงนี้คือตรง breakout เนาะ แล้วถ้าเกิดคุณไม่ตั้ง stop loss เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เงินคุณก็คือ จะหายไปเยอะมากๆ แปลว่า stop loss เนี่ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญมาก คือเราต้องกัดฟันอะโบเข้าใจว่าหลายๆคนคงคิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวราคามันหล่นลงไปตรงนี้เดี๋ยวมันก็เด้งกลับแหละอะไรเงี้ย เดี๋ยวแบบเอ้ยเรากลายเป็นแบบขายขาดทุนนะแบบดูดีขายตอนนี้ปุ๊บมันเด้งขึ้นมา 10% อะไรเงี้ย ก็ลองนึกดูนะฮะว่าใช่ครับ ถ้าเกิดบังเอิญมันเด้งขึ้นมา 10% แต่ว่าถ้ามันไม่เด้งล่ะ คุณจะรู้สึกโชคดีนะ คุณจะแบบว่าเอ้ย ดีจังเลยที่ตอนนั้น stop loss cut loss ไป สามารถมีเงินสดหรือ USDT เนี่ยมาเข้าในไม้ต่อๆไปตามแนวรับต่างๆเนาะ สิ่งที่โบเรียนรู้เนี่ยก็คือความโลภของพวกเราเองนี่แหละ เวลาราคามันร่วงลงมาเยอะๆเนี่ยจิตใจเราเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นราคาที่มันไม่เคยมาถึงนานแล้วนะ ต้องเป็นจุดช้อนแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่จริงๆโบไม่อยากจะให้คิดอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณต้องเริ่มจากการที่มองแนวรับแนวต้าน พอมองแนวรับแนวต้านเสร็จปุ๊บคุณต้องแบ่งไม้เข้าเผื่อว่าสิ่งที่คุณคิดมันผิด 3 ก็คือคุณต้องตั้ง stop loss ด้วย เข้าใจเนาะ ถ้าเกิดสิ่งที่คุณคิดมันผิดเนี่ย แล้วคุณไม่ตั้ง stop loss อะ ไอ้ไม้ที่คุณเข้าไปมันก็มูลค่าหดเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะ DCA อันนั้นมันก็แล้วแต่แนวการลงทุนของคุณเนาะ โอเค ถ้าคุณอยากจะคิดว่าแบบเฮ้ยไม่ขายไม่ขาดทุนเนี่ย อันนั้นก็ได้เหมือนกัน <laughs> คือมันแล้วแต่เลย อันนี้คือแค่มุมมองส่วนตัวของโบเกี่ยวกับวิธีการช้อนที่โบใช้เนาะ มาถึงวิธีที่ 4 ที่โบใช้แล้วเนาะ ก็คือเข้าไปช้อนตอน confirm breakout ครับ อ่ะ confirm breakout นี่คือยังไง คือการที่เราจะเข้าไปช้อนเนี่ย ความหมายคือเรากำลังคาดหวังว่าราคากำลังจะต้องพุ่งขึ้นใช่ไหมครับ การที่เราจะ confirm ว่ามันพุ่งขึ้นจริงๆเนี่ย เราก็ต้องเข้ามาดูในกราฟนะฮะว่ามันมีการทะลุแนวต้านหรือเปล่า เพราะว่าทุกครั้งที่ทะลุแนวต้านเนี่ย แนวต้านจะกลายเป็น support เนาะ ถ้าเจ้าราคาเนี่ยหล่นลงมาสู้ตรงแนวรับ และสามารถยืนราคาได้เนี่ย นั่นก็สามารถเป็นการบ่งบอกว่าเป็น confirm breakout ได้ครับ แล้วเราจะต้องดูยังไง ง่ายๆเลย เราเห็นไหมฮะ อ่ะ แล้วเราจะต้องดูยังไง คุณก็ดูเนี่ยครับว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยราคามันดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณ 30,000 เลยใช่ไหมเอ้ย 29,000 เลยใช่ไหมครับ เจ้า Bitcoin เนี่ย คราวนี้มันมีการเด้งขึ้นมาจริงครับ แต่ พอคุณรู้แล้วว่าแนวต้านอยู่ตรงไหนเนี่ย พอคุณตีได้ว่าแนวต้านอยู่ตรงไหน คุณก็สามารถเห็นได้ว่าเฮ้ยมันเด้งขึ้นมานะ มันมีการชนแนวต้าน ชนแล้วคุณซื้อเหรอครับ ไม่ครับ ชนแล้วมันชนไม่ผ่านอ่ะ มันไม่มีการ confirm ว่าน้องสามารถสู้ราคา สู้แนวต้านขึ้นมาได้อ่ะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ นึกออกไหมครับ อันนี้คือมุมมองโบนะ โบจะไม่ซื้อตอนนั้น เพราะการที่ซื้ออันเนี้ยมันทำให้มีข้อที่ 5 เข้ามาครับ การที่คุณเห็นราคาเด้งเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นฮะ มันเกิดสิ่งที่คุณเฮ้ยเราพลาดโอกาส เฮ้ย มัน dip ลงไปแล้ว เฮ้ย ราคามันถูกมากเลยก่อนอันนี้ทำไมเราไม่ซื้อเนี่ย โห มันต้องขึ้นแล้วแน่นอน อ่ะ ไอ้คำพูดพวกนี้คือความ FOMO ครับ FOMO คืออะไร FOMO ก็คือการที่คุณกลัวว่าคุณจะพลาดโอกาสในการที่ราคากลับตัวเนาะ ทั้งที่มาจากความรู้สึกล้วนๆ ไม่มีอะไร confirm เลย ซึ่งทางเทคนิคเนี่ยวิธีที่ใช้อย่างนั้นมันเหมือนกับการพนันครับ เพราะถ้าเกิดคุณไม่อยากพนันเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากให้ช้อนคุณหักเนี่ย คุณก็ไม่ควรจะทำงั้นเนาะ ลองนึกภาพว่าเมื่อวานคุณเข้าไปซื้อตรงนี้เนี่ย คุณแบบเฮ้ย มันขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้ว ปุ๊บ พอคุณซื้อตื่นเช้ามาอีกทีหนึ่ง ปึ้ม ร่วงลงไป 20% 15% เงินคุณหายไปเลย คุณอุตส่าห์มีวินัยมาตั้งนาน คุณอุตส่าห์รอช้อนมาตั้งนาน คุณอุตส่าห์แบบถัวไม้ช้อนจนแบบไม่รู้จะช้อนยังไงแล้วอะแล้วคุณมาพลาดตรงนี้เนี่ย โบบอกเลยว่ามันเป็นความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นทางpsychology เราเลยครับเป็นแบบมุมมองความรู้สึกล้วนๆเลย ตรงนี้คือถามว่ามันฝึกยากไหม ยากครับ เพราะว่าหลายๆ คนเข้ามาตลาดคริปโตเนี่ยคือหวังกำไรนะ พอเราเห็นว่าเราจะพลาดกำไรเนี่ย เราก็จะไล่ตามมัน ถูกต้องไหมฮะ อ่ะถามว่าโบเป็นไหมเป็นฮะ <laughs> แน่นอนฮะไอ FOMO เนี่ยเป็นแน่นอนแต่เราพอเราเห็นแนวรับแนวต้านเนี่ยไอสิ่งนั้นจะมาเตือนฮะว่าไอความที่เราไอมุมมองที่เราคิดเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า โอเคเนาะงั้นเดี๋ยวโบจะสรุปให้ฟังเลยครับว่า 5 อย่างคืออะไรบ้าง 1 คือมองหาแนวรับแนวต้าน 2 คือต้องแบ่งไม้เข้านะครับ 3 stop loss แบบมีวินัย 4 ก็คือเข้าซื้อตอน confirm breakout แล้วก็ 5 ก็คือห้าม FOMO ฮะ เพราะว่าทั้ง 5 วิธีที่โบใช้เนี่ย โบบอกเลยว่าอ่ะถึงโบจะไม่ใช่คนที่ถือ stable coin มาตั้งแต่ก่อนมันจะ break out เนี่ย แต่โบพูดได้เลยว่าตอนที่ราคาร่วงเนี่ย โบ cut loss เสียไม่ถึง 10%อาจจะโชคดีที่โบบังเอิญชอบใช้เจ้าแนวรับแนวต้านนี้ด้วย โบก็ดันกำไรด้วยซ้ำนึกออกไหมฮะ โดยที่ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะความมีวินัยแล้วก็ประสบการณ์นะครับ โบเคยขาดทุนมาแล้วเยอะมาก และไม่มีใครมาสอนให้โบทำอย่างนี้ มันแค่เกิดจากการที่เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ และนี่คือมุมมองส่วนตัวที่โบอยากจะเอามาพูดให้ทุกๆคนหรือว่าใครที่เป็นมือใหม่แล้วแบบไม่เคยรับรู้ว่ามีวิธีการแบบนี้อยู่เนี่ยได้ลองเรียนรู้ดู เอาเป็นว่ามันไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าส่วนตัวโบก็ไม่ได้เก่ง โบแค่พยายามทำให้บาดแผลของตัวเองเนี่ยน้อยที่สุด แล้วก็เหลือช้อนให้เยอะที่สุด เพราะว่าโบเข้าใจฮะว่าหลายๆคนเนี่ย คงจะมองหาจุดเข้าอยู่เนาะ คงจะมีคำถามมากมายในใจว่าควรเข้าตอนไหนควรช้อนยังไง ตอนนี้น่าช้อนไหมอะไรเงี้ย โบบอกเลยว่าไม่มีใครบอกคุณได้นอกจากตัวคุณเองครับ คุณต้อง ลองศึกษาดูเนาะว่าแนวทางไหนคือเหมาะสมที่สุด อะไรคือวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้การที่คุณลงทุนเนี่ยเมื่อมันขาดทุนหน่อยนึงคุณจะสบายใจนึกออกไหมฮะไม่ใช่ว่าคุณเข้าไปซื้อเพราะว่าแบบเฮ้ยมันกำลังจะขึ้นแล้วพอมันหล่นปุ๊บคุณสบายใจไหมฮะคุณไม่สบายใจครับเพราะสาเหตุที่คุณเข้าไปซื้อคือความคาดหวังว่ามันจะขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดสาเหตุที่คุณเข้าไปซื้อคือตอนที่ว่ามัน break out เนี่ยแล้วมันก็หล่นลงมา retest เนี่ยสักประมาณ 5% 3% 2% เนี่ยผมถามว่าคุณสบายใจไหมแน่นอนว่าคุณคงสบายใจครับเพราะคุณรู้ว่ามันเป็นการ break out เพราะคุณรู้ว่าการที่มันหล่นลงมาเนี่ยเป็นการ retest เพราะคุณรู้ว่ามันมีแนวรับอยู่ข้างใต้แล้วมันมีการเบรกแนวต้านออกมาเข้าใจเนาะเอาเป็นว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยก็อยากจะให้ทำความเข้าใจกับเรื่อง FOMO เป็นพิเศษเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โบคิดว่าหลายๆคนคงจะทำได้ก็คือการหาแนวรับแนวต้านด้วยตัวเองเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามหาพวกกูรูหรือว่าเซียนต่างๆในกลุ่ม Facebook หรือว่ากลุ่มอะไรก็ตามนะฮะลองศึกษาด้วยตัวเองแล้วเราก็จะเป็นเองหรือไม่เราลองศึกษาจากเขาก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงตีแนวต้านตรงนั้นนะเอ๊ะทำไมเขาถึงตีแนวรับตรงนี้เราเริ่มศึกษางั้นก่อนแบ่งไม้เข้าลองศึกษาวิธีการ DCA เข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าก็ยังมีอีกหลายๆคนที่โบรู้จักแล้วเขาก็ในระหว่างที่เจ้า Bitcoin ลงเนี่ยเขาไม่สนราคาครับเพราะว่าเขาเชื่อมั่นหรือว่าเจ้าบางโปรเจกต์เนี่ยเขาเชื่อมั่นเนี่ยแน่นอนว่าวิธีที่เขาใช้เนี่ยก็คือว่าล่วงลงมาแล้วเขาไม่รู้ว่าราคาจะเด้งไหมเขาแค่รู้ว่า stop loss อยู่ตรงไหนแต่ตอนนี้เขาขอเข้าเฉลี่ยวันละ 1,000 บาทวันละ 5,000 บาทวันละ 10,000 บาทอย่างเงี้ยครับนึกออกไหมฮะแปลว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยนี่คือแนวการลงทุนที่เขาสบายใจคุณก็ลองนึกดูว่าแนวไหนคือแนวทางช้อนของคุณโอเคเนาะงั้นเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ